สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีอยู่ที่หัวหินนะคะ แล้วก็จองที่พักไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ ซึ่งที่พักที่พวกเราจองในวันนี้นะคะ พวกเราจองจากเว็บไซต์ที่จองโรงแรมต่างๆนั่นแหละค่ะ แต่ที่เราจองมาในคราวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับคอนโดมิเนียม ที่เขาปล่อยให้เช่าหรือทำกิจการคล้ายๆกับโรงแรมนะคะ พอเรามาถึงตรงนี้เราต้องมาดูค่ะ เพราะว่ามันแปลกใหม่จากโรงแรมทั่วๆไปที่พวกเราเคยไปพักมา เดี๋ยวตามมาดูค่ะ ว่าขั้นตอนและวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราจองที่พักตรงนี้ผ่านเว็บไซต์การจองโรงแรมที่พักต่างๆนะนะคะ ซึ่งพอมาถึงแล้วเราเห็นเขาจัดการคล้ายๆคอนโดมิเนียม เป็นคอนโดมิเนียมคอมเพล็กซ์นั่นเองนะคะ ซึ่งบางทีเจ้าของคนที่เขาซื้อ เขาก็ปล่อยให้ทางโครงการเนี่ยดำเนินกิจการคล้ายๆกับโรงแรมให้นะคะพอเราจองผ่านเว็บไซต์การจองโรงแรมแล้ว เขาก็จะส่งอีเมลไปให้เรา ก็จะมีโค้ดหรือว่ามีรหัสการเข้าห้อง แล้วก็มีอีเมลแจ้งนะคะว่าเราจะต้องทำตามขั้นตอนยังไงบ้างในการที่จะเอารถเข้าไปจอด ในการที่เราจะเข้าห้องพักอะไรประมาณนี้นะคะ พอเราไปถึงแล้วตอนแรกเราก็ไม่ทราบ เราก็ถามพนักงานที่รักษาความปลอดภัยอยู่ด้านหน้าคือพนักงานตรง reception เนี่ยไม่มีนะคะ ตอนที่เราเดินเข้าไปตรงเคาน์เตอร์ไม่มีใครให้บริการเลย เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยตัวเอง ก็ถามพนักงานที่รักษาความปลอดภัยอยู่ด้านหน้าว่าขั้นตอนต่างๆเราจะต้องทำยังไง เขาก็บอกว่าให้เราเช็คดูอีเมลนะคะ หลังจากนั้นเราเช็คอีเมลเสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ทราบนะคะว่าเขาแจ้งเราไปว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง คือเขาจะมีรหัสมาให้ ตอนนี้คือเรามีรหัสเข้าห้องแล้วเพราะว่าประตูห้องพักเนี่ยประตูของคอนโดมิเนียมแห่งเนี้ยเขาจะใช้กุญแจหรือว่าการล็อกการเปิดเข้าห้องเนี่ยโดยใช้รหัสนะคะ เขาก็ส่งรหัสไปให้พวกเรา หลังจากนั้น เขาก็จะแจ้งว่าที่เป็นสแกนคล้ายๆกับเป็น คิว อาร์ code หรืออะไรประมาณเนี้ยสำหรับเข้าไปภายในที่จอดรถเนี่ย วางไว้ที่ห้องอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องจอดรถไว้ข้างนอกก่อน หลังจากนั้นก็ไปที่ห้องพัก ก็แจ้งว่าเราได้ห้องพักที่เท่าไหร่เขาแจ้งมาเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ พอไปที่ห้องพักเราก็จะเห็นไอ้ที่เป็นตัว คิว อาร์ code หรือตัวสแกนเพื่อเข้าไปในที่จอดรถหรืออาคารจอดรถตรงนั้นนะคะ พอเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกอย่างเราเข้าใจวิธีการแล้วนะคะ คือขั้นตอนแรกเช็คอีเมลให้เรียบร้อยก่อนเราจะมีโค้ดหรือมีรหัสการเปิดเข้าห้องนะคะ หลังจากนั้นก็เอาตัวที่เป็นเป็นโค้ดหรือเป็นตัวสแกนเพื่อที่จะเข้าไปยังอาคารจอดรถหรือที่จอดรถของเรานะคะ แล้วก็เข้าไปที่ห้องพักของเราด้วยตัวเองเลยค่ะ ไม่มีพนักงานบริการ ไม่มีคนมาบริการใดๆทั้งสิ้น ไม่มีอาหารเช้านะคะ เข้าไปภายในห้องก็จะมีเครื่องนอนมีของใช้ต่างๆครบครัน คล้ายๆกับคอนโดมิเนียมเลยค่ะ เครื่องใช้ในครัวก็มีครบนะคะ ตู้เย็น เครื่องทำน้ำร้อน กาต้มน้ำร้อน ไมโครเวฟ คือสิ่งของที่ใช้ต่างๆ ถ้าเราอยู่เป็นครอบครัวหรือทำอาหารการกินเองได้ หรือซื้ออาหารมาอุ่นกินอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้สบายๆนะคะ แต่พวกเราไม่ได้ทำค่ะ เปิดตู้เย็นออกมามีน้ำน้ำเปล่านะคะ สองขวดอะไรประมาณอย่างนี้ เครื่องนอนต่างๆ เขาก็เตรียมไว้ครบครันค่ะ ห้องน้องห้องน้ำ เครื่องใช้ในห้องน้ำก็เตรียมไว้ครบทุกอย่างทุกประการ ก็ไม่มีปัญหาใดๆ เราก็เช็คอินแล้วก็เข้าพัก พอถึงตอนเช้านะคะ ถึงเวลาเราจะเช็คเอาท์ ในอีเมลเขาบอกว่าให้เอาตัวสแกนหรือตัว คิว อาร์ code ตัวที่สแกนสำหรับเข้าไปจอดรถเนี่ยนะคะ วางไว้ในห้อง หลังจากนั้นพวกเราก็ขับรถออกมาได้ตามสบายนะคะ อันนี้ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ภายในส่วนกลางเนี่ยเขาจะมีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำ เราก็สามารถไปใช้บริการได้ตามปกตินะคะ แต่วันนั้นพวกเราแค่ไปนอนค้างคืนเฉยๆ ไม่ได้ใช้บริการอะไรทั้งสิ้น ภายในส่วนของเขาภายในส่วนกลางเนี่ยเขาก็จัดไว้ดีสวยงามนะคะ อันนี้ก็คือประสบการณ์ของพวกเราครั้งแรกเลยค่ะ ที่ไปเช่านอนคล้ายๆกับโรงแรม แต่มันเป็นคอนโดมิเนียมคอมเพล็กซ์ที่เขามาทำกิจการคล้ายๆกับโรงแรมนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหาใดๆ ตอนนี้ได้เรียนรู้แล้วว่าขั้นตอนต่างๆจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเราติดต่อเราจองจากเว็บไซต์ แล้วเขาจะมีรายละเอียดแจ้งเรามานะคะ ตั้งแต่รหัสเข้าห้อง แล้วก็ คิว อาร์ code หรือว่าตัวที่สแกนเข้าไปยังอาคารจอดรถหรือลานจอดรถของคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยนอนหลับสบาย ตื่นเช้ามาก็ทำตามที่เขาบอกนะคะ แล้วเราก็เช็คเอาท์ขับรถออกจากที่พักแห่งนี้ได้เลยค่ะ